สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ 27 เมษายน 2563 สัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงต้นสัปดาห์ทองคำก็ถูกแรงเทขายออกมา แล้วก็ทำจุดต่ำสุดในรอบเกือบ 3 สัปดาห์ นักลงทุนเทขายทองคำเพื่อชดเชยผลขาดทุนจากการลงทุนในสินทรัพย์อื่นนะคะ จากการที่มีการลดลงแรงของราคาน้ำมัน ขณะที่เงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นก็กดดันต่อราคาทองคำด้วย แต่ว่าช่วงปลายสัปดาห์ก็มีแรงซื้อทองคำกลับเข้ามา เพราะว่าก็มีสถานการณ์ความตึงเครียดที่อ่าวเปอร์เซียนะคะ มีความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็อิหร่าน จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานของสหรัฐอเมริกาก็สูงกว่าที่ประเมินไว้ด้วยนะคะทำให้ตอนนี้ก็มีคนตกงานในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 26 ล้านรายภายใน 5 สัปดาห์เลย ทองคำก็ยังมีปัจจัยหนุนอีกประเด็นหนึ่งนะคะ กองทุน SPDR ซื้อทองคำต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่ 5 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เข้าซื้อ 26 ตัน ถือว่าเยอะนะคะ และตอนนี้กองทุน SPDR ก็ถือครองทองคำเนี่ยสูงที่สุดในรอบ 7 ปีเลยนะคะ ราคาทองสปอตปิดตลาด 1,727 ดอลลาร์ในวันศุกร์นะคะ ลดลงไป 3 ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมแล้วก็ Hua Seng Heng วันเสาร์ ปิดที่ 26,350 บาท ไม่เปลี่ยนแปลงจากวันศุกร์ค่ะ สัปดาห์นี้ก็มีประเด็นที่ต้องติดตามเข้มข้นทีเดียวนะคะ มีการประชุมธนาคารกลางหลายประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าเป็นการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟด การประชุมของธนาคารกลางยุโรป ธนาคารกลางญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นการประชุมของเฟดนะคะ ซึ่งในความเห็นก็คิดว่าไม่น่าจะมีการออกมาตรการอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ หลังจากที่ผ่านมาก็ได้มีการออกมาตรการผ่อนคลายเต็มที่แล้วนะคะ เฟดใช้ดอกเบี้ย ต่ำนะคะ 0% ใช้ มาตรการ QE วงเงินไม่จำกัดนะคะ มีการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงินสูงถึง 2.3 ล้านล้านดอลลาร์นะคะ ถือว่าเต็มที่แล้วนะคะ ซึ่งมาตรการที่ผ่านมาของเฟดก็ถือว่าช่วยหนุนราคาทองคำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยต่ำก็ทำให้เม็ดเงินก็ไหลเข้าทองคำนะคะ เงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงทิศทางก็จะทำให้ ทองคำก็ได้รับปัจจัยบวกจากประเด็นพวกนี้นะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือที่น่าสนใจก็เป็น GDP สหรัฐอเมริกาไตรมาส 1นะคะ ไตรมาส 1 เริ่มได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 แล้วนะคะ ตลาดมีการประเมินนะคะว่าตัวเลขไตรมาส 1 GDP น่าจะหดตัวลงประมาณสัก 4% นะคะ จากที่ไตรมาส 4ของปีที่แล้วเนี่ยขยายตัวประมาณ 2.1% นะคะ ต้นสัปดาห์ทองคำอาจจะเคลื่อนไหวกรอบแคบนะคะเพื่อรอผลการประชุมเฟดในช่วงกลางสัปดาห์นะคะซึ่งถ้าเกิดเฟดมีเซอร์ไพรส์ ที่ออกมาตรการอะไรเพิ่มเติมทองคำน่าจะขึ้นได้แรงแต่ถ้าไม่มีการออกมาตรการอะไรทองคำก็อาจจะยังเคลื่อนไหวที่เป็น sideway up อยู่นะคะทองคำมีแนวต้านสำคัญที่ 1,750 ดอลลาร์นะคะแนวรับก็ 1,700 ดอลลาร์แล้วก็แนวรับสำคัญช่วงนี้ 1,670 ดอลลาร์ค่ะ มันกลยุทธ์การลงทุนถ้าเล่นสั้นจริงๆนะคะสำหรับการลงทุนใน Gold Future Gold Line Future ก็อาจจะเข้าซื้อเก็งกำไรที่ 1,700 ดอลลาร์จุดขายตัดขาดทุน 1,690 ดอลลาร์ค่ะ ทองแท่งก็ใจเย็นนิดนึงนะคะอาจจะดูประมาณสัก 1,670 ดอลลาร์ลงไป ต่ำกว่านี้ก็น่าสนใจในการเข้าซื้อเก็งกำไรค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ